นี่คือ สวัสดีค่ะ ยามเช้าที่เขาตะเคียนโงะ สวยมากเลยค่ะ ว้าวท้องฟ้าสีทอง รอพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ค่ะ เขาบอกขึ้นหกโมงยี่สิบตอนนี้หกโมงสิบนาทีแล้ว เห็นกัน เห็นแสงทองทองแล้วค่ะ สวยมาก จุดชมวิวที่เขาตะเคียนโงะนะคะ จะเป็น วงกลมสามร้อยหกสิบองศาค่ะ ด้านโน้นเราจะเห็นทะเลหมอก ตรงนี้เป็นจุดที่เขามีอาหารขาย สวยมากเลยค่ะ รอแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วค่ะ กำลังขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ กำลังขึ้นแล้วเขาบอกขึ้นหกโมงยี่สิบพอดีเลยค่ะ
โอ้แจ๋ว ทีนึงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วค่ะ ขึ้นเต็มดวงแล้ว
โตจังแล้ว
ขึ้นเต็มดวงแล้วนะขึ้นเต็มดวง